ตัวชื่ออะไรปิ๊กมาเอ้ยปิ๊กปิ๊กเห็นไหมขวา
อะไรอะไร เฮ้ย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 วิปริตวิปริต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปมา
ไอ้ โอ้ยเหี้ยตัวตะเกียบชิบหายเลย
มา เฮ้ยมา มาไอ้ปิ๊กขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ปิ๊กปิ๊กสลิงขึ้นข้างบน
มาแล้ว
ปิ๊ก กระโดดไอ้เหี้ย เชดเข้ามาแล้ว map ไททันนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ โห ภาพยังสวยยังดีเลยนะแต่เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์จัดหนักเลยนะ เพลงนี้หาเรื่องให้ติดแล้วเนี่ยชิบหายไง เดี๋ยว ผมต้องเปลี่ยนเพลงก่อนทุกคนเพลงมันติดลิขสิทธิ์จัดหนักเลยอะ เรตาคอนาวะโอเคคนตอนนี้ผมเข้ามาตอนนี้คือผมปิดเสียงเพลงอยู่นะครับเพราะว่า มันติดลิขสิทธิ์แต่ว่าผมใส่เพลงประกอบคลิปไปแล้วโอเคนะเดี๋ยวเรามา new game นะวันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ Are you sure? Yes sir ใช่แล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย female กับ male เลือก male ดิครับผู้ชาย กูเลือกยังไงวะ อ๋อนี่เลือกแล้วเลือกแล้ว ทรงผม
อืม
มีแสกกลางบากะปิปะวะ
ไม่มี
ปัดเป๋เฮ้ยทรงอะไรอะเอ๊ะไอนี่ปะวะไอทรงอะไรนะแรปเปอร์อะ
ตรงอะไรอ๋อไอที่ทักเปียเหรอ
กูเอาทรงนี้แน่เลยว่ะเท่ดี
อ๋อมึงก็ใช้มันกูอะเนี่ย
เออมีสีอะไรบ้างอะ
เนี่ย เอ้ยมึงชื่อเนี่ย
มีสีอะไรบ้างอะ อ๋อสีนี้แล้วกันไม่รู้ว่า
ได้อยู่ห้องเดียวกันเปล่าวะ
เฟด ไม่รู้เอ้ยเอ้ยตาสีฟ้าตาสีฟ้าสวยเลยครับความสูงสูงหน่อย skin โอ้ยผิวสีนี่ว่าผิวสีขาวไปเลย อันนี้เป็นอะไรอะ เลือกไม่ได้ก็ไม่เลือกวะ มาแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาเซิร์ฟไอปิกละและไอปิกมันอยู่ส่วนไหนของประเทศผมยังไม่รู้เลยนะอุ้ยไกลขันเฉย
เซิร์ฟกู นี่ไง
นั่น
ก็ PVP เนี่ย
PVP แล้วกูมาใน player อะไรนั่นนะ ตรง PVP ไม่อยู่ไหนวะตรง PVP ปิกตรง PVP อยู่ไหนอะ อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเดี๋ยวกูไปฮะปิ๊กปิ๊กปิ๊กหยุดหยุดหยุดกูเหมือนกระโดดละขี้ดำปีเลยสัส
นี่ไง
เฮ้ยทรงผมเดียวกันเลยว่ะเดี๋ยวกู
ไหนวะ อ้าว เอาเลย
นี่เข้ามานี่
กูติ
กระโดดมานะเข้ามาเหยียบเลยเพื่อนโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรารอเวลานะครับผม
ใช่เหรอใช่ภารกิจเหรอ
7ภารกิจดีก็มาเขียนว่า mission ตอนนี้เข้ามาไม่อ่านนะ อันนี้คนว่าตอนนั้นนะ PVP กูว่าเข้าคนนกกันดีสุดละ PVP แม่งเจอแต่คนโหดชิบหายเลยว่ะ เอาไงจังหวะนี้ เฮ้ยไอ้ปิ๊กคนสวยปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ไหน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 
นี่คนสวยคนสวยคนสวยวะคนสวยวะหลัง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 นี่ที่กูยืนเนี่ยนะเออ อะไรอะเธอ ฮัลโหลฮัลโหลเธอ ชื่ออะไรอะ
เอาหันหน้าหนี
ชื่ออะไรอะ
<laughs> เอา วิ่งหนีไปแล้ว เขาไม่อยากคุยกับมึงไงหน้าตาอับปีเกิน
โอ้โห โอ้โห กูบีบคอตัวเองตายแม่งเลย
โอ้โห
ขึ้นมาแล้วโอ้โห ไอชิปปิดเพลงก็ แม่งเอ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์
อันนี้อะไรนะเอเลนเหรอ
เฮ้ย อ๋อเอเลนเนี่ยมันเคยดูการ์ตูนมั้ยมันจะมีเอเลนอะมันต้องช่วยเอเลนอะไปเอาหินอะไปอุดรูประตูแตกเว้ยแล้วต้องหยุดไททันเพราะไททันอะมันจะมานี่
เออ โอ้โหแม่งละแสงหัน
โดดไปเลย เอ้ยขาหักปะวะ
แสงพระจันทร์ละ
ระวังแก๊สหมดนะต้องหาที่เติมแก๊สด้วย
เฮ้ยพอ
เฮ้ยเจอท่านละ
แสงมันแยงตาเหลือเกินโอ้โห
มึงเชื่อป่ะ กูกระโดดไปฟันอะกูว่ากูโดนมันกัดแน่เลยวะ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงกูโดดมาข้างล่างแล้วมึงไปไหนอะ
อยู่ข้างบนไป
มึงเห็นไททันเยอะๆไหม
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยเคฟันคอนัดเดียวตายเลย
นัดเดียวตาย
ผมก็จะฟันเดียวตายแล้ว เฮ้ยไปไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยมันโหดจังวะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูโดนจับแดกไอ้เฮ้
เฮ้
ย
ยเฮ้ย
มีปลีดเลยนะ
เฮ้ยกูโดนเหมือนกันไม่พลาดอ่ะกูโดน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเคไม่ตายเพื่อนกูฟันให้ว่ะโอ้โห
อะไรวะน่ะ
รอดยังฉิดฉิว thank you มากเพื่อน
ไอ้ช่วยกูด้วย
เฮ้ยกูโดนจับอีกแล้ว
เอาตายเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนกูฟันอีกแล้วว่ะเฮ้ยไอ้แกกูโดนกูรอดมาใช่วะ
ตายแล้ว
เฮ้ยทำไมมันไม่มันขึ้นไปวะ
เอา
เจ๊กูฆ่าไปหนึ่งตัว ไอ้กูโดนจับอีกแล้ว
อืม
เอออันนี้กูตายจริงไอ้เหี้ยเลือดขึ้นหน้าเลยว่ะ กูตายจริงวันนี้ เอ้ย
เฮ้ยมีปลาดาบด้วย
กูบอกไปกด กูกดคลิกตอนแม่งปลาไอ้เหี้ย กูคิดกูปล่อยเชด ผมแม่งขอ
อืม
คนสวยวันนี้ขอของจริงว่ะ คนสวยก็เก่งเลยอ่ะ เย็ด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 ดูดูเชด เอ้ย
โอ้โห
โหเล่นกันมันจะโคตรโก้ไปไหนวะเออก็งงกันละไปทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มใหม่กันครับถ้าผมมาเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อครับคือตอนที่แล้วคือแบบตายอย่างง่ายอย่างขี้เลยว่ะปิ๊กที่เดิม
อืม
player มี3คนเหรอวะ นี่ไหนละ
อืม
เยเคพี่โก้มาแล้วเข้ามาเลย เฮ้ยไอ้ปิ๊กว้าว
อ่ะ
ผมสั้น นั่นฟันป่ะเธอ
ตัวเล็กว่ะ
สายมอสาวไอ้เหี้ยเฮ้ยคนนี้ก็สวยโอ้ เชียนี่แต่งตัวพระเอกเลยวะ ฮัลโหลแต่มาแต่งตัวไทยจังอะ เอ้ยมาแล้ว
เอา โอ้ย
กูอยากเล่นด่านขี่ม้ามันจะมีขี่ม้าแล้วก็แบบขี่ม้าก็เหมือนแบบเดือดไททันอะฟันไททันด้วยอะ
อืมรู้แล้ว
อ้าวทำไมไม่เริ่มอะ
อ่ะ
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะคืองงตึบเลย อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อกลางโลด
มาแล้วมาโหลดมาโหลดมาโหลด เชดมาแล้ววะ เชดพูดถึงขี่ม้าก็ได้ขี่เลยวะ ปิ๊กปิ๊กไปขึ้นม้าดิ
แป๊บดิยังไม่มาเลย
เอายังไม่มาเลยเหรอ เดี๋ยวกูรอเพื่อนกูรอได้อยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยขึ้นดิ
เออไปกับกูเนี่ยแหละ
เออ
เชดจะไปทางไหนต่อวะเนี่ยชิบหายแล้วเอ้า
ขึ้นละกูขึ้นละ
มากูวิ่งไปเลย ขึ้นไปแล้ววิ่งทะลุป่าไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ คือเราต้องวิ่งไปหาจุดปะวะ
อืมน่าจะใช่แหละมันอยู่สองจุดอะ
มีสามซ้ายซ้ายหน้าขวา
อุ้ยสาม
ไปกลางว่ะไป
เอาไปขวาแล้วเอาไปกลางเลยเหรอ
เออ ไปกลางเลยจังหวะนี้ต้องกลางเลยวะ ฟู
ไม่ใช่วิ่งมาอุ้ย
เป็นกูม้าเป็นม้ากูหักไปแล้ววะเชื่อปะ ลงมาอย่างนี้
เออ
เฮียแล้วตกหน้าผา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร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 
ตัวชีเล็บวิ่งมาเฮ้ยปิ๊กปิ๊กเห็นไหมขวา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิปริตวิปริต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปมา
ไอ้ไอ้โอ้ยเหี้ยตัวตะเกียบชิบหายเลย
มา เฮ้ยมา มาไอ้ปิ๊กขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ปิ๊กปิ๊กสลิงขึ้นข้างบน
มาแล้ว
ปิ๊ก กระโดดไอ้เหี้ย
น่าเกลียดว่ะเออนี่กูฆ่าทิ้งเลย
เฮ้ยมึงฟันได้มึงช่วยกูช้าไปอ่ะไอ้เหี้ย
น่าเกลียดชิบหายเลย
วิ่งมาอย่างสตีนอปี
เอาสลิงกู สลิง
สลิงหมดเหรอ
เออ
ไหนวะ
กูตายเลย เล่นโคตรยากเลย
เออไอ้เชี่ยยังไม่ได้เล่นเลยหวยเอ้ยวิปริตได้มึงเจอกูครั้งหน้ากูฝากมาก่อนเดี๋ยวกูไปถอดโอเคไป กิ้ว
โอเคกูเห็นสไปเดอร์แมนปีนมาละ
สไปเดอร์แมนโอ้โห
ไอ้เฮียนั่นน่ะกระโดดมาแต่ไกลเลย
เออ กูเกลียดวิปริตสุดเลยวะ ก็คลิกขวาคืออะไรวะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรแล้ว
หาแก๊สก่อน
เออจริงเพื่อนพูดถูก กูไม่ตายไม่ตายวิปริตกูว่าแกหมดเลยอ่ะ
เดินตามหาแก๊ส แก๊สนั้นต้องอยู่ส่วนกลางนี่ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ประมาณนั้นเฮ้ยกูฟันอยู่มันไม่ตายวะ ฟันโดนแล้วเว้ยหนึ่งตัวเว้ยยาฮู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตก
สวย
ชิบหายแล้วแกหมดแน่เลยวะ
เอ้ยไททันไททันไททันบินไททันบินได้
เออแต่ปิ๊กแกกูหมดกูวิ่งก่อน
เอ้ยไททันพุ่งหาย
กูแกกูหมดไอ้เหี้ยแกกูหมดแกอยู่ไหนวะปิ๊ก
ไม่รู้เลยคุณเดินตามหาอยู่เนี่ย
เออไอ้เชี่ยแกหมดพอดีเลย กูฟันได้หนึ่งตัวคือแกหมดเลยอะ
เรามาตรงกลางดิ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
แกตรงกลาง
โอ้แก๊สหมด คือทุกคนครับตอนนี้คือผมไม่มีแก๊สทุกคนแต่คือ ผมสามารถต้องฟันท่านแบบไม่ใช่แก๊สทุกคน ความสามารถพิเศษ
ไม่ฝัน
ความสามารถพิเศษกูได้หนึ่งตัวละฟันไอเปียก
อ๋อ อ๋อนี่มึงนี่ว่าเหมือนคุณเลย
เฮ้ยมึงช่วยเพื่อนดิกูฟันไม่ได้วะ
อ้าตัวกูพุ่ง
กูว่าแล้วกูฟันไม่ได้ ดาบกูไม่ดีโลด เพื่อนกูช่วยแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้แก๊สแม่งเลยแหละอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยแท้เอ้ยเอ้ยเอากู เฮ้ยยังมีแก๊สอยู่เหรอ สวยปิ๊ก
มีอยู่นิดเดียว ทำไมวิปริตกูเป็นงั้นนะ
เออกูว่างั้นแหละ
จมดิน
มันไม่ได้เป็นงี้วะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยกูโดนเฮ้ยเฮียเฮียเฮียกูโดน ไม่ stop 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 เพื่อนกูแตก เดี๋ยวไอคนที่ห้าวๆเจอพี่ ไม่โดนวะกระสุนไม่แม่นหรอ เฮ้ยหนีก่อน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 
เรียบร้อยเนี่ย
หรือว่าปืนต้องยิงใกล้ๆวะ
ไม่รู้
รู้จักสเต็ปจูป่ะเนาะ
มันยาก
เฮ้ยกูยิงใครไปวะ มัน เฮ้ย เฮ้ยกูยิงคนเดียวเลย แม็กหมดแม็กหมดละ ไปเติมก่อนไปเติมก่อน กูต้องเอาความสำเร็จไปฝากไอ้ปิ๊กมึงรอก่อนกูจะแก้แค้นให้
อืม เอ้า
ไม่โดนไม่โดน
ตั้งแต่เป็น PVP อันนี้มันก็นับเวลาได้เลย
กูต้องชนะว่ะ ลุมแม่งเลย เดี๋ยวกี่คนวะเนี่ย อย่าบอกนะลุมกู ชิบหาย โดนลุมกี่ตัววะเนี่ย แตกหนึ่ง ยืนนิ่งก็โดนนะ ตอนไม่โดนหรอกมึงอะ แตกสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจะบอกนะว่ากูจะตายไม่ได้นะ นี่โดนแม็ก กูฟันโอ้ยกูโดนฟันแตกไอ้เหี้ยเอ้ย กูสาดตื้อมาตั้งนาน แล้วผมก็คลิปนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนละกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันละกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บ